กราบสวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง Jay ja Play นะครับผมวันนี้เรายังอยู่กับเกม Grounded นะครับผมก็ วันนี้นะเราจะมาอวดนะครับ สิ่งปลูกสร้างของบ้านเรานะครับผมนะตอนนี้ผมทำมาได้ขนาดนี้แล้วนะ ซึ่งเราได้ของจำเป็นขึ้นมาเยอะเลยนะครับเราจะมี เราย้ายเพิงมาเหงียนที่เอาไว้นอนนะเอาไว้ตรงนี้นะแล้วก็ติดเทียนไว้นะครับผม เราก็ขึ้นชั้น2มานะครับเราก็จะ เพิ่มพื้นที่ในการมองเห็นนะครับเราจะ เอาให้สูงๆเลยเดี๋ยวเราจะทำให้มันสูงขึ้นกว่านี้นะเพื่อที่จะ ดูพื้นที่รอบๆนะครับว่าเราจะควรจะไปตรงไหนบ้างนะครับผม ก็ EP นี้ก็ถือว่า อัปเกรดขึ้นมาเยอะเลยเพราะว่าผมเล่นนอกรอบเนาะมันต้อง วิธีประมาณนี้แหละเพื่อที่จะ ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นนะครับผม โอเคแล้วก็ผมก็ไปไล่เก็บของมานะครับผม เพื่อเอามาวิจัยนะเราได้กลีบดอกไม้นะครับ มันน่าจะทำอะไรได้มากขึ้นแน่นอนครับผมดูซิได้อะไรบ้าง ใยแมงมุมกระดิ่ง <laughs> มันได้อะไรวะ แต่ที่แน่ๆปลดล็อกสมอง โอเค ได้มีก้อนกรวดกับท่อเหงือก มีก้อนกรวดนี่ มันต้องทำอะไรได้แน่ๆเลย ขอดูก่อนนะครับผม มีด นี้ใช้ขี้ผึ้งใบบัว เครื่องมือที่มีประโยชน์สำหรับการเก็บเกี่ยวพืชน้ำหรือเพื่อป้องกันตัวเองจากสัตว์ใต้น้ำอ๋อ อันนี้เอาไว้สู้ใต้น้ำนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนั้นเราช่วงตอนที่ต้องลงน้ำนะครับก็เดี๋ยว ค่อยทำ ตอนนี้ผมอยากได้ขากรรไกรล่างมากเลยเพราะว่า มดมันไม่ให้ผมอะ ถ้ามันได้ปุ๊บมันก็จะทำได้ง่ายขึ้นนะครับผมก็ ตอนนี้ถือว่า อัปเกรดมาเรื่อยๆ เราทำ quest สำเร็จไปตอนไหนวะ เพราะว่าเราได้ของมาเพิ่ม เดี๋ยวนะ โล่เนื้อ เข้าไฟเดี๋ยวทำได้แน่ครับเพราะว่า นิดเดียวก็ได้ 1,500 แหละ โอเค แต่ตอนนี้ quest ยังไม่เสร็จนะครับผมก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเอาละเดี๋ยวก่อนหน้านั้น ขอย่างเนื้อก่อน โอเค ระหว่างนี้ต้องไปนอนครับผม EP นี้ก็จะไล่ดู quest นะว่าเราจะทำอะไรได้บ้างนะครับผม โอเคขอนอนเลยแล้วกัน ปรื๊ด จามเฉย โอเค ตื่นมาก็จะหิวแบบขั้นสุดนะครับผม โอเค หาเนื้อกินก่อนเลย
I know I'm a picky eater, but still.
กินอีกชิ้นหนึ่งจะได้เต็มครับผม ต่อไปหาน้ำกิน2หยด 2หยดเท่านั้น ผมจะคราฟกระเป๋าเพื่อใส่น้ำเลยนะตอนเนี้ย เพราะว่า มันจะต้องใช้แน่ๆ เพราะว่า ถ้าเราไม่มีน้ำเนี่ย เราก็ใช้ชีวิตลำบากเหมือนกันนะ ว่าไปเรื่อย ก่อนอื่นต้องหา ใบที่มันมีหยดน้ำก่อน โอ้โหตก โดดผิดชีวิตเปลี่ยนเหมือนกันนะเนี่ย โอเคไม่เป็นไร เรากินแบบง่ายๆ โอ้มาแล้ว1หยดโอเค
I mean, this is probably what bottled water.
หยดที่2ครับผมอยู่ใกล้ๆเลย โอ เค เรียบร้อย ตอนนี้น้ำเต็มแล้ว ต่อไปไปทำกระเป๋า สำหรับ กินน้ำครับผม เพราะว่า มันใช้ยาก โอเคมาดูกัน อันไหนวะเนี่ย ต้องเครื่องมือไหม อุปกรณ์รักษา นี่ไงกระติกน้ำ โอเคเราผลิตกระติกน้ำได้แล้ว ใช้ยังไงวะ ขอดูก่อนนะ กระติกน้ำ กระเป๋าที่ทำจากหนังด้วงอ่อนที่สามารถใช้พกพาของเหลว 2 สกู๊ป เพื่อขนย้ายไปยัง ที่เก็บหรือซดกินได้ งั้นเอามาแทนหินเลยครับ โอเค ไล่เก็บน้ำกัน เดี๋ยวนะ เรียบร้อย เรารู้วิธีแล้ว ทีนี้เอาน้ำมา นี่ไง เรา ใช้อันนี้เก็บ เรียบร้อย ทีนี้ สร้างเจ้านี่เลยครับ มันมีอยู่นะ ที่เก็บของเนี่ย นี่ไง ภาชนะบรรจุน้ำ ให้มันอยู่ใกล้ๆมือหน่อย ตรงนี้แล้วกัน โอเค กดอีกครั้งครับ เรียบร้อย โอเค ได้น้ำมา2อึก ทีเดียวเพื่อฝาก โอเค ทีนี้หาน้ำเพิ่มมันได้6มันได้6อึกใช่ไหม เราก็ตามหาให้ครบ ปากเขาให้ ยังไม่ตก ไม่ตกก็เดินไปเอาก็ได้วะ ไม่ใช่เรื่องยากครับผมจุ๊บ โอเคเตรียมกระเป๋าไว้ หยดน้ำมันอยู่ตรง ไหนวะนี่ไงนี่ไงนี่ไงข้างหน้า ตักเลย ใกล้ๆมีอีกอันหนึ่งใบนี้ ปึ๊บ นี่ อย่าบอกนะไม่ตกอีกแล้ว เราเห็นผึ้งเว้ย แต่ไม่กล้ายุ่งว่ะ โอเคได้มาอีก2หยด โอเค เราจะได้ตุนน้ำไว้เดี๋ยวกันนะ หาก่อนหาก่อน อีก2หยดครับเราจะ ใช้ชีวิต สบายขึ้นแหละเดี๋ยว ต้องตุนน้ำไว้ตลอดนะ ก็คือ6หยดเนี้ยเอาไว้กินได้แต่ว่า พื้นฐานเลยคือเราต้อง ใส่กระเป๋าไว้ด้วย ชึบชึบชึบ ตักมา ไม่ต้องตามนะไม่จะหมด ไม่จะตามฉันทำไม เอาแถวบ้านนี่แหละเดี๋ยวดูก่อนนะ นี่นี่นี่ ไม่ไหนวะไม่นี้ เรียบร้อยโอเค <coughs> เราได้ของกินแหละ อาหารก็มี อันนี้ก็ได้ครับ เอหนึ่ง อีกหนึ่งโอเค เรียบร้อย ทีนี้เราไปหาน้ำกินข้างหน้าได้ไม่ยาก <coughs> ตอนนี้ ต้องทำ quest ครับ ไม่มีอะไรให้วิจัยแล้วอะ ระดับพลังสมองอีก150ถึงจะวิจัยได้นะ ฐานเสริม quest ที่ทำได้ โอเค เดี๋ยวดู quest หา super ship มาคืนแล้วก็หาห้องปฏิบัติการแนวพุ่มไม้ เราได้มาแล้วนี่นะ เดี๋ยวนะ โอเค งั้นเราจะต้องไปที่แลบ ตรงนู้นอีกทีหนึ่งครับผม ดังนั้น เราต้อง พกของกินหนึ่งอย่าง แล้วก็น้ำหนึ่งหยด โอเค เห็นน้ำ ใบนี้ นี่ไง พกไปกินด้วย โอเค พร้อม แค่นี้เราก็ไปสำรวจต่อได้แล้วครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูนะว่า แถวๆนี้มีอะไรบ้าง เพราะว่า ตอนนี้เราก็ตามทำลายได้แค่บางอย่างนะ เรายังไม่รู้ว่าตรงไหนเป็นตรงไหนบ้าง นี่คืออะไรอ่ะ ไม่ใช่รังของไอ้นี่ใช่ไหม ตอนนี้ถ้าเจอตัวอะไรแปลกๆเนี่ยยุ่งไม่ได้นะครับ เราอาจตายได้ อันนี้ก้านบัวปะ ลอง เอา ได้แต่ใบเหรอ ดอกไม่ได้ อุ๊ย ตัวเห็บเกือบไป มันบุกมาถึงที่เลยเนี่ย
Ugh, gross. Stay away.
ดีนะเลือดเราเยอะครับ โอ๊ย เยอะมากครับ ถ้าเราจะเอาอาหารเนี่ยแถวนี้เหมาะมาก ถ้าเราจะอาหารนี่ ง่ายๆเลยครับ เดินมาแถวๆนี้แหละ ดูจากทรงก็คือ ยังไม่หมด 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 โอเค ตอนนี้เราก็ไปต่อได้ ห้องปฏิบัติการที่เราเจอเนี่ย มันก็ถูกแล้ว ไม่ใช่เหรอ ว้าว เห็นแมงมุมไหม <laughs> เห็นแล้วปะวะ เกือบไปครับ เกือบตุย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เจอยาก นี่มันเดินมันเหมือนมันจะเดินตามเราเลยอะ ไม่ได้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 เราต้องรีบเดินไป ชึบ ของเริ่มหนักครับผม ไหวหรือเปล่าไม่รู้นะ เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเหมือน ถ้าไอตัวด้วงพวกนั้นยังอยู่นี่เราตายเลยนะ แต่ถ้ามันไปแล้วก็รอดตัวครับ โอเคเหมือนจะไปแล้วนะ โอเค ตึ๊ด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  จากเท่าที่ดูเนี่ย ห้องปฏิบัติการแนวพุ่มไม้เนี่ยมันก็คือตรงนี้แหละ แต่ผมไม่เข้าใจว่า ยังไงต่อนะ เพราะว่าเราก็ยังไม่เจอของอะไรแล้วมันเซฟตรงนี้ได้ มันมีไปต่อด้วย โอเคงั้นไปต่อครับ เราสำรวจไม่ครบนะณตอนนั้นนะ ทีนี้บนต้นไม้มันจะมีอะไรอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอเคมันบันทึกแล้วนะ
Eureka! I've always wanted to say that.
เดี๋ยวผมขอหาดูก่อนทางนี้ เป็นทางสุดครับลงไปต่อไม่ได้ ต้องไปอีกทางหนึ่งนะ โอเคขอออกขวาดูมั่งนะ ปึ๊บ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  จะมีอะไรให้เราดูบ้างไหมนะ โอ้โคตรเสียวเลย วันนี้มีอะไรบ้าง มี พันช์โอรส แอปริคอนนะ ตัวอะไรวะน่ะ มันจะเป็นมด แต่ไม่น่าใช่ครับ ตรงนั้นเดี๋ยวค่อยไปดูเนาะ ถ้าเราเดินไปอีกก็คือถึงเลยใช่ไหม ผมกำลังดูอยู่ว่ามันมีอะไรให้ดูอีกมั้งเดี๋ยวเราจะเดินไปดู จากจุดนี้ สูงอยู่นะ นี่ครับค่อยๆเลาะลงไป มันต้องมีจุดที่ทำให้เรามองเห็น ด้านบนสุด ทั้งหมดแน่ๆเชื่อผม จึ๊บจึ๊บจึ๊บลุกไป ค่อยเดินค่อยๆเดิน สุดยังวะเนี่ย สุดแล้ว ข้างบนยังไม่มีศัตรูนะ เราต้องหาทางไปครับ ชึบ เลาะไปเรื่อยๆครับปั๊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 บ เฮ้ย เดินเฉียงมากเราก็จะล่วงแล้วนะ ปึ๊บ โอเค มันจะสุดแค่นี้ ไปต่อไม่ได้เฉยเลย ตอนนี้ตรงนี้ก็ถือว่า ไม่มีอะไรเยอะนะ งั้นเรายังไงก็ต้องไปดูตรง น้ำผลไม้ตรงนั้นแหละ ถ้าไม่งั้นมันก็เหมือนสำรวจไม่ครบใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเจออะไรก็เตรียมใจไว้ครับตุยก็ตุยครับไม่ยาก ยิงไปเลยโอ้ย อู้เกือบตก ตกไปนี่ตายได้เลยนะ แมงมุมแม่นบ่ นั่นไงแมงมุมจริงด้วยแมงมุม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  จะหนีไปไหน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  โอ้ยผม ใจคอไม่ดีเลยว่ะ มีแค่อาวุธที่โจมตีเร็วได้ก็ใช่ว่าจะชนะนะครับผม ไอ้พวกเลือดน้อยเท่านั้นแหละถึงจะชนะมัน โอเคเดี๋ยว โอ๊ยมาเยอะมันมาเยอะ แมงมุมก็แมงมุมเถอะมา ขอกินน้ำก่อน อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยมีสลิงโหนด้วยเอาเรื่องว้าว
Oh, those little spiderlings look so delicate.
มี แมงมุมอีกไหม ก่อนหน้านั้นขอรอไซแอนก่อน ได้500เนี่ยไม่ใช่น้อยๆ โอเค ต่อครับ เจอญาติอีกแล้ว เจอญาติอีกแล้วเจอญาติอีกแล้ว โอเคขวานถือว่าสับระยะประชิดได้ครับ แจ๋วอยู่แจ๋วอยู่ โอเคทีนี้เราต้องหาทางไปทางนู้น ออกซ้ายออกซ้าย เหมือนจะมีเป็นห้องปฏิบัติการอีกอันหนึ่งนะครับผม โอเคค่อยๆไปค่อยๆไป เดี๋ยวรีบเดี๋ยวรีบ ตกไปตายอย่างเดียว ชิบไปชิบไปชิบไปชิบ ชิบชิบชิบ ทางไหนวะเนี่ย ที่เห็นแวบๆ อันนี้คืออะไร ขึ้นถุงใหญ่เหรอ อ๋อยาเต็มเลยดีกว่า เออตายเนี่ยตายเนี่ย ตายเนี่ยว่าไป <laughs> ตายตายตายก่อนตายก่อนฮัลโหลไม่น่าไปฟันมันเลย <laughs> ตายเฉย เกิดใหม่ที่สถานีทุ่งหญ้าเกิดใหม่ที่ฐานเด็ก โอเคถึงมาที่สถานีทุ่งหญ้า ของอยู่ครบไหม เหมือนจะหายไปเยอะ ช่างมันครับไม่ซี แต่ว่าเราต้อง ตั้งทิศทางใหม่โอเค เราต้องไปทางนี้แหละปึ๊บ เมื่อกี้นี้ พลาดมากเลย เอาเป็นค่อยๆไปแล้วกัน ต้องไปทางเดิมแหละต้องไปสู้กับแมงมุมเพิ่มแต่ว่า รอบนี้ต้องใช้เจ้านี่ครับ เพราะว่า ต้องเสียบให้เร็วนะ ชึบ โอเค ชึบ ปึ๊บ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 
That is
เติม ความหิวก่อน
surprisingly not terrible.
เมื่อกี้ผมเห็นอยู่นะ โอเค
Don't look down!
ไป
Don't look down!
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แก้ตัวแก้ตัว ผมไม่น่าไปทำลายรังมันเลย เมื่อกี้ที่ออกขวาไปเราเจอใช่ไหม ทีนี้รังอย่าไปทำลายแค่นั้นเอง โอเคเราต้องค่อยๆไปใหม่ ไม่งั้นมันเอาเราเนี่ย ปึ๊บ แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอ้ย แม่งไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ฟัดกันดื้อๆอย่างนี้แหละมามา มา
Hey.
โอ้
Rabbit's Mort Noir lipstick.
เก็บของกลับมา
Pass.
ยังไงต่อ
Ooh, looks like it's all still here.
นั่นไงเห็นห้องแล้วเห็นห้องแล้ว ต้องไปทาง ไหนวะเนี่ยต้องอ้อมไปข้างล่าง หมดยังวะเนี่ยพวกแมงมุมเนี่ยให้ตายเถอะ ฉันจะไม่ฟันแกแล้วขอโทษ ก็คือ ไม่ไปโดนมันมันก็ไม่น่าจะแตกนะครับเท่าที่ดู ปึ๊บ ชึบ เฮ้ยเจอแล้ว ห้องวิจัย เฮ้ยยะ ของดีแน่นอน ปึ้ง100 โลไซน์
This is a lot easier than that.
แล้วเราก็จะได้ไอเทมเพิ่ม ของเหลวจากแมลง
At least it's clean.
โอเคครับผม เราเจอห้องปฏิบัติการแล้ว นี่คืออะไรเศษหินเปราะ นี่แหละที่เราต้องการ โอเคครับผม ถือว่า เราเริ่มต้นได้ดีนะ ทีนี้มีอะไรให้เก็บอีกไหมมีบาร์ครับ ชิบชิบ
For so long, I have felt taunted by the spiders of the yard.
การระบาดของ แมงมุม
Climbing, crawling, skittering with the greatest of ease. Oh, and how they delight in violating my workspace.
เราห่างจากแลบมา 200 กว่าเมตรแล้ว
I can't take a single step without getting stuck in their confounded webbing. I'm wasting daylight running, climbing, surviving,
ยังไงต่อ
traversing this broken lab.
เราต้องไปตรงไหนต่อวะ
The entire yard, for that matter, has become untenable.
เนี่ย
But perhaps my spider friends hold the key to my problems.
ค่อยเลาะไปแล้วกัน การระบาดของแมงมุม ผมเห็นแมงมุมแล้ว แล้วทีนี้ไงต่อ ผมต้องโดดไปจากตรงนี้ใช่ไหม อ๋อต้องลงทางขวา บอกได้คำเดียวว่าถ้ากลับบ้านตอนนี้ก็คือตาย ไปชิบไป โหนไปก่อนไม่รู้เจออะไรโหนไปดูก่อน ชึบโอเค อันนี้คือ
Ugh,
จานร่อน
just another monument to consumerism invading our natural habitat. Super gross.
ทีนี้ไงต่อ น่าจะหมดแล้วนะ ทีนี้เราต้องกลับบ้าน อุ้ย ข้างล่างมันไอ้ด้วงยักษ์นี่หว่า กลับบ้านด่วน กลับได้ไหม <laughs> เอากูก็แล้ว กลับไงวะเนี่ย ข้างล่างเป็นไอ้พวกด้วงเต็มเลยอะ ไอ้ด้วงที่โตเต็มวัยแล้วอะ โอเค เดี๋ยวมันต้องมีทางกลับสิวะ ต้องกลับไปที่ฐานวิจัยให้ได้ฐานอยู่ตรงนู้นเดี๋ยว เรากลับยังไงได้วะเนี่ย ปึ๊บโอเค อยู่บนฐานมันมีอะไรจะ ค้นพบสีแต่งสครับบี ไม่มีอะไรแล้ว มีทางไปต่อนะแต่ว่า ไม่รู้จะดีหรือเปล่า ไปต่อไปต่อ เอาแมงมุมถ้าเราไม่ไปตีมันมันก็ไม่ตีเราเนี่ยมัน ดีละ ฉันไม่ขอยุ่งกับแก โอเคเจอรอไซอันครับ ได้100ก็ถือว่าดีครับ ไปต่อ เราไม่มีอะไรจะเสียแล้วตอนเนี้ยมันให้ไปไหนก็ต้องไปอ่ะ ไป วู้ฮู้ ข้างล่างไม่มีแต่ด้วงน่ากลัวน่ากลัวว่ะ อุ้ยแมงมุมเฮ้ยเหี้ย โอ้โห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  มันมาจากไหนนักหนา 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 เกือบไป แม่งยังเยอะ โอเค ก่อนอื่น กินก่อน
I know I'm a picky eater, but still.
โอเค เรา ได้ของ
Today, Trudy asked, or rather insisted, I take a break from my work for a family day.
ได้ผ้า พันแผลเพิ่มครับ
I'll admit the argument that preceded my reluctant agreement was one for the ages.
ในห้องนี้ ไม่มีอะไรให้เก็บแล้วนะแถวๆเนี้ย
She just doesn't understand how important the work is.
โอเคครับผม เราเดินเลาะหาไปเรื่อยๆนะ
But in the end, all was not lost.
มัน ต้องมีเนื้อเรื่อง ของมันแน่นอน
As fate would have it, our little trip to Storming Beaches Wave Park has given me fresh inspiration.
ไม่มีอะไรจะเสีย แล้วครับตอนนี้ ต้อง ไปตามทางที่มันบอกอย่างเดียว ฝั่งนู้นไปดูไม่ได้หรอ
A particular attraction sported a zip line over an undulating pool filled with sun-baked tubers.
ไม่มี อะไรใช่ไหมฝั่งนู้น โอเค
Basking in the light of the cruel sun that baked them like red, red raisins.
ไปต่อ สุดทางแล้วเหรอ
But I digress.
ใช่ไหม
It was the zip line that captured my imagination. Such an elegant solution to my problems in the hedge. When we got home, it was straight back to work.
ทำไมผมรู้สึก ผมจะกลับบ้านไม่ได้วะเนี่ย
After another argument, of course.
อาจจะตายได้นะเนี่ย อาร์ซิเตอร์ประดิษฐ์เครื่องมือโลหะ ไม่รู้ผมเลาะไปก่อน ตรงนู้นมันมีอะไรอีกแล้ว เฮ้ยมันไม่จบไม่สิ้นนะเนี่ยเอ้ยหรอ จุ๊บ ใช่ไหม มันเหมือนห้องแลบอีกอันหนึ่ง โอเค จะไปทางนั้น เดี๋ยว มันมีหุ่นยนต์ เดี๋ยว กลับเส้นทางนี้ ต้องหาทางไปก่อนครับ ชึบชึบ มันท่อจะอยู่ข้างล่างนะ อ๋อนี่คืออันที่พังนี่หว่า เดี๋ยวนะ ต้องหาทางไป ชึบ อันนี้คือทางที่มาเปล่า ว่าอยู่ เรากลับลงมาตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวนะ เราจะไปต่อทางนู้น ฉันต้องไปทางไหนเนี่ย ต้องกลับเส้นเดิมปะ เพราะว่ามันเป็นสลิงเต็มตัวอยู่เนี่ย
I don't have a death wish!
ไม่ได้ว่ะ เวรกรรม เดี๋ยวนะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมหาวิธีกันนะครับผมเดี๋ยว EP ต่อไปมาเจอกันแล้วกันเนาะเรามาลุ้นกันว่าเราจะไปเส้นทางนั้นได้หรือเปล่านะครับผม ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่
I mean, this is probably what Cloud would wanted.
EP หน้านะบายบี